เข้าใจไหม สมมติว่าพี่ว่าชอบ2อ่ะ25 26 27พี่ซื้อบนล่างพอรอบที่แล้วมันหลุดรอบนี้ผมคิดว่ามันต้องเดิน เพราะสูตรนี้แม่นจริง มันเพิ่งหลุดครั้งแรกครับสูตรนี้มันเดินมายาวมากถ้าใครตามผมมานะ มันเดินมายาวมากสูตรนี้มันหลุดรอบที่แล้วแล้วรอบนี้ผมคิดว่ามันต้องเดินแต่รอบนี้เลขสัญจรที่ มันเป็นเลขสัญจรพี่ เดายากผมพูดเลยขนาดรอบที่แล้วจานนะมันออก31สัญจรน่ะมันจะไม่ออกเลขที่คนให้ความสนใจจะออกแบบสเปซสปะแล้วรอบนี้นะผมเชื่อเลยว่า เขาไม่ออกหรอกเลขสัญจรกำแพงเพชรน่ะเพราะออกไปแล้วบนล่างเพราะรอบที่แล้วอ่ะ ที่ผมให้พี่ดูไปอ่ะเราได้กันบนล่างไปแล้วจำได้ไหมเลข37 37เป็นเลขลำดับประชากรครับ ถูกไหม37เป็นเลขลำดับประชากร554เป็นเลขอะไร ออกไปแล้วครับบนล่างแต่รอบเนี้ยผมบอกพี่เลยอันนี้ไม่อยู่ในสูตรนะพี่เดี๋ยวพี่ ผมกลัวมันออกเลขมงคลมากเลย ผมกลัวออกเลขแม่ ผมกลัวออกเลขแม่ อันเนี้ยไม่มีอยู่ในชุดไม่มีอยู่ในสายด่วนแต่ผมจะมาพูดให้พี่ฟัง เผื่อใครชอบพี่ก็ไปจัด ผมกลัวออกเลขแม่21อ่ะพี่พิมพ์มาเลย ผมกลัวออกเลข21ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกพี่ไปนะเลขแม่นะยังไม่ออกเลยออกมันไปออกลาวบ่อยมากแต่ไทยยังไม่ออก93นะผมว่าวันนี้ไม่มา ผมกลัว21มากเลยวันนี้ แต่ไม่มีอยู่ในชุดนะครับผมบอกไม่มีอยู่ในชุดแต่ว่าผมกลัวมากเลย21 21พี่ เพราะว่าเลขนี้ก็ออกยากนะเลข21เนี่ย ทำไมไม่เจอวะ21 21 เดี๋ยวผมหาให้พี่ดูแป๊บหนึ่ง จะจบแล้วทนฟังอีก10 นาทีผมก็จบแล้วพี่ อยากให้มันได้สัก 4,000 คนดูไง ถึงไหมเนี่ยอีก500 คนดูเนี่ยพี่ขอได้ไหม เดี๋ยวผมว่าไม่ออกหรอกกำแพงเพชรเขาออกไปแล้ว เพราะผมบอกแล้วว่าสัญจรนะมันชอบเลขมันชอบออกก่อนหน้าแล้วมันก็ออกให้เราได้กันบนล่างเลยผมรอบที่แล้วที่ผมให้พี่ไป ผมว่ารอบนี้ น่าจะกลัวมันออกเลขแม่นี่แหละ เลขพระราชินีนะครับ
ฮะ
แต่ผมชอบ21ชอบตัวเดียว
ไม่มีอะไร ต้องดูอะไร
หาก่อนนะ
ไม่ได้แทงเลย
นี่มันมาหมดแล้วพี่ผมว่ามันรอบนี้เดายากมากเลย เผลอๆอาจจะออกตัวเดิม
มี
เนี่ยเห็นไหม
ครอบครัว
ข้อมูลกำแพงเพชรเห็นไหมครับลำดับประชากรเต็มๆเลยพี่37แล้วก็ความหนาแน่นออก54แล้ว1ก็โผล่แล้วข้างบนหลักร้อย1โผล่แล้วหลักบนหลักร้อย ทีนี้มาดูเลขม้ามืดกันมันจะมาแบบไหนยังไง ผมน่าใจพี่หมดแล้ว เนี่ยผมจะให้พี่แคปใบนี้ไว้ดูนะซึ่งก็ไม่มีใครทำอีกผมไปหามาเวลาสัญจรทีไรผมจะให้พี่ดูใบนี้นี่คือสถิติสัญจรสีดำคือสัญจรทั้งหมด15รอบนะครับสีแดงที่ออกสีแดงนี่ทั้งหมด24รอบ24รอบมันเยอะเกินไป ให้พี่ดูสมมุติว่าพี่บอกว่าโอ้ยวันนี้ชอบ5เหมือนไม้เอกเลย5อะไรจะมาล่ะไม้เอก5ออกบ่อยสัญจรนะครับจะมี54 52ออกมา2ครั้งแล้วมี55มี56มี50แล้วก็มี65ถ้าพี่บอกว่าอุ้ยชอบ9อย่างไรไม่เอก9อะไรจะมานี่9ออกบ่อยก็จะมี97 79 7ขออภัย9นี่เห็นไหม9ก็จะมี94ออก2ครั้งพี่ออกบ่อยมากสัญจรนะบอกเลย94สำหรับใครชอบ9 94 93 79 79 91ก็ออก2ครั้ง09 98แล้วก็95ออกครั้งเดียวพี่เก็บไว้ดูได้เลยครับ เก็บไว้ดูได้เลยตรงนี้เก็บไว้ดูได้เลยเพราะว่าสีดำ ผมไปหาสถิติมาให้พี่ ส่วนเลขม้ามืดวันนี้นะครับพี่ จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้5มาให้พี่เห็นแน่นอน53 54 55 6วัดใจที่556 64แล้วก็หลายคนถามผมว่าวันนี้มันจะเบิ้ลไหม พี่ว่ามันเบิ้ลไหมพี่ว่า ผมว่ามันมีโอกาสเบิ้ลนะ เพราะว่า วันศุกร์ วันอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับ รอบที่แล้วอ่ะ มันออก898มันออก898 87ใช่ไหมแล้วมันไม่เบิ้ลผมว่าวันนี้ก็มีโอกาสเบิ้ลได้นะ เพราะว่า มันไม่เบิ้ลครับพี่แต่ว่ารัฐบาลไทยนะตอนนี้มันไหลพี่น้องมันเหมือนกันเลยไทยกับลาวนะ ไทยก็ไหลพี่น้องลาวก็ไหลพี่น้องไทยลาวก็เบิ้ลแต่ว่า ลาวออกอะไรนะลาวออก1679เนาะ79นี่เลขมงคล16อันนี้3ตัวที่ผมให้พี่ไป ซื้อกันหรือยังไม่รู้453 456แล้วก็583นะครับ แต่ผมบอกพี่เลยนะผมดูนะตอนนี้นะพี่8ไม่เด่นเลยวันเนี้ยจริง 8ไม่เด่นเลยครับ8ไม่เด่นเลยพี่ แต่มันจะมีเลขที่มันเด่นที่มันเป็นเลขมามืดที่มันพร้อมจะปาดนะครับเพราะว่า มันเด่นมากวันนี้มันเด่นจริงๆนะครับ เลขตัวนั้นนะครับ ก็คือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แป๊บหนึ่งนะพี่ พี่ได้มามืดมากี่รอบแล้วเอาถามก่อน เนี่ยจะถึง 4,000 แล้ว ขอ 4,000 คนดูได้ไหม 3,800 แล้ว พี่ได้มามืดมากี่รอบแล้วครับพี่ได้มามืดกับผมมากี่รอบแล้วมามืดผมเข้ามา6รอบแล้วนะครับแล้วผมจะบอกนะไม่ใช่แต่มามืดรัฐบาลไทยปีนี้ผมก็ทำแตกมาหลายรอบแล้วนะ ผลงานผมก็ ผมดูให้พี่ดูไปหมดแล้วนะส่วนม้ามืดนะครับผมเข้ามา6รอบก็คือตั้งแต่สัญจรตราดเลยพี่ เดี๋ยวผมจะให้พี่ดู ม้ามืดผมเข้ามา6รอบครับ พี่ได้มามืดกับผมมากี่รอบแล้ว6รอบเนี่ย 3,800 คนดูสวัสดีครับ <coughs> เหนื่อยว่ะพี่ <laughs> เหนื่อยตั้งแต่ สวัสดีค่ะ คุณไม่แล้วออกไปแล้ว พี่จะรีบไปไหน นี่ระวังเบิ้ลด้วยนะ556 3322เน้นให้2ตัวละวันเนี้ย มันเยอะเกินเนี่ยมันเยอะเกินเนี่ยมันตั้ง6ตัวเนี่ย แคป เห็นไหม3ตัวยังไม่ได้เลยออกไปแล้วครับออกมาแล้วเสียดายนะบอกเลย3ตัววันนี้ครับให้256กับ003 256กับ003ครับแคปไปเลยนั่นควรเข้ากลุ่มเต็มเลย แล้ว6วันนี้คัดไหมพี่นะมีแค่3ตัวมี6 2 4 6 6 5 6 6ครับ แล้วก็ให้ระวังเลข30ด้วย แคปครับครับ แคป1แคป2แคป3แคป4แคป5แคป6แคป7แคป8แล้วก็แคป9นี่ในกลุ่มบอกว่า เอาใบปลอมผมไปลง เห็นในเฟซสายด่วนเอาชื่อของอาจารย์ลงน่าจะเป็นของปลอมสร้างแม่มันตัว ออมสินออกกี่โมงครับ ออมสินมันออก บ่ายโมงครึ่ง เลยเหรอ เอาเตรียมตัวแคปอีกรอบนึง ยังไม่ได้3ตัวเลยออกมาแล้วอย่าร้องนะบอกก่อนนะ256จัดเลยครับถ้าชอบตัดเล่นเอา ให้แค่นี้วันนี้ สุดท้ายนะวันนี้ผมขอบารมีจากองค์ปู่ศรีสุโธนะครับบารมีจากองค์แม่ย่าศรีปทุมมาบารมีจากองค์ ปู่พญานาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนรวมถึงนะครับวันนี้ขอให้แนวทางงวดวันที่1 ธันวาคมสัญจรที่กำแพงเพชรนะขอให้เลขพลังตัวเลขที่ผมแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเลขชุดเลขธูปนะครับหรือว่าเลขม้ามืดแตก3ตัวเด้งบนเลขล่างขอให้มีโชคร่วมกันนะครับวันนี้ขอให้โชคดีขอให้มีโชคขอให้มีชัยสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลขเป็นแค่แนวทางขอให้พี่ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ขอให้เล่นเบาๆไม่ต้องเล่นเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้มีทั้งลาวมีทั้งนอยมีทั้งหุ้นนะครับบริหารเงินให้ดีนะครับแล้วเลขสัญจร ก็อย่างที่บอกแหละชื่อสัญจรนะก็จรไปเรื่อยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะออกแบบไหนออกยังไงขอบคุณดาวนะครับวันนี้ขอให้โชคดีขอให้มีความสุข พี่เขาบอกว่ามันออก11 โมงนะผมก็ไม่รู้พี่เขาขอมาผมก็ให้พี่ไปแหละ แต่มันปิดแล้ว พวกมิตรเอามาลงใช่ มันเยอะพี่เอ๋ยจริงๆมันไม่หวานไม่ไหวหรอก มันแล้วพวกนี้นะมิจฉาชีพนะมันอยู่ว่าเสียเงิน